วัดไตรภูมิครับเต็มลำแล้วนะครับเรือหญิงครับเดี๋ยววันต่อไปเราจะมาฝากกล้องกับช่างอั๋นแล้วกันครับสิบเก้าสิงหาคมในวันวันศุกร์ครับก็จะมีการจับสลากแบ่งสายครับตอนนี้ก็กองเชียร์ครับอ๋อฝั่งนู้นเอาเอาเรือลงครับ จังหวะการพายครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอ่อแฟนเพจบุษบาสตูดิโอทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจบุษบาสตูดิโอครับวันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า ครับ เรามาดูการซ้อมเรือของชาวอากาศอำนวยครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็เพจบุษบาสตูดิโอก็ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ อู่ต่อเรือครับแล้วก็ เรือยาว ในเขตจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็ มีระบักกึ่งๆเว้ย ก็ ลงไปสองลำเมื่อกี้ครับเป็นวัด วัดศรีพลเมืองกับเมื่อกี้ก็วัดไตรภูมิครับอันนี้วัดกลางพระแก้วครับ คดกล้วยครับ คดกล้วยคดกล้วยนำทีม ก็เต็มลำ ทั้งสามลำเลยนะครับ ก็ผมไม่ได้มาสองวันนะครับก็ ลำดับน้ำก็ เพิ่มขึ้นนิดหน่อย ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับแหม อ่าเนี่ยครับ ก็ ไงล่ะ ก็ตัดหญ้าครับตัดหญ้าละอ่า ตัดหญ้าตัดหญ้าดีมากเลย ก็มีคนมาให้อาหารปลาครับ ก็มี น้องๆนักเรียนครับมาดู เห็นไม่ชัด เอาเห็นครึ่งหน้าก็พออ่า อ่าครับเรือกำลังลงมาครับ อันนี้ก็ วัดอะไรเนี่ย ของวัดไตรภูมิครับเต็มลำแล้วนะครับเรือหญิงครับ ไม่มาประมาณ วันกว่าๆครับ สองวันแล้วเนาะครับ แข็งแรงขึ้นครับ ซ้อมได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ เดี๋ยววันต่อไปเราจะมาฝากกล้องกับช่างอั๋นแล้วกันครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวแวะเก็บภาพก่อน กำลังลงมาครับเรือของ เยาวชนวัดทุ่งครับ โค้ชหนึ่งครับ เดี๋ยววันที่ สิบเก้า สิงหาคมในวันวันศุกร์ครับ ก็จะมีการจับสลากแบ่งสายครับ เรือทุกประเภทที่จะแข่งขันใน ประเพณีบุญเดือนสิบแข่งเรือไหลเรือไฟไหว้พระแก้วคู่บ้านของชาวอากาศอำนวยครับ เดี๋ยวรอดูวันที่ สิบเก้า ครับว่า ผลการจับสลากจะเป็นยังไงนะครับ อ่าครับดูครับ อ่าจัดจัดระเบียบใบดีครับ อ่า ไม่ธรรมดาครับ น่าจะสนุกครับเรือเยาวชนปีนี้ครับ ตอนนี้ก็กองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับ ลูกๆหลานๆ หนูน้อยนะครับ อ่าดูอีกทีครับตัดหญ้าแล้วโอ้โหเรียบมาก เดี๋ยวจะลงไปถ่ายแถวแถวริมริมน้ำครับจะได้ภาพที่สวยๆนะครับ ฝั่งโน้นก็มีครับ ขอซูมก่อน เห็นไม่ชัด ตรงนี้มีไหมเนี่ย ปกติตรงนี้จะมี น้องๆมาจึ้งครับ มาจึ้งครับว่าจึ้งก็คือมามาหยุดพักนะครับ มาหยุดพักเป็นมุมที่น่านั่งครับ ฝั่งโน้นครับ นู้นก็มีนะครับตัดไปสักหน่อยโอ้เต็มครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นแต่ก็ น่าจะขึ้นได้แค่ระดับแค่นี้แหละครับเพราะว่ามันจะมีการปล่อย ปล่อยน้ำที่ที่ปลายเขื่อนเนาะ อ่าในเรือก็จะลงมานะครับ ลูกหลานครับ เหรียญหลอด ลูกหลานหลานก็เป็นสาวๆหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ซุ้มเรือของแต่ละ วัดครับก็เริ่มมา ติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ มัดเรือครับ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเป็นเก็บภาพครับลำของ ทีมหญิงลำนี้นะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน ไม่ได้มาสองวันไม่มั่นใจว่าแอดต่อมาถ่ายหรือเปล่านะครับ โอ้ยมือสั่นเหรอ อ่าฝั่งโน้นเอาเอาเรือลงครับ น่าจะเรือของ จะเรือของเอ่อน่าจะ วัดเหนือครับ หยกฟ้าหรือเปล่า อ่าช่วยกันครับหลายๆคุ้มวัดนะครับ โอ้หยกฟ้าจริงๆด้วยครับ ว้าวลงน้ำแล้วครับ <laughs> อันนี้ผมซูมสุดแล้วครับได้ได้แค่นี้แหละเต็มที่แล้วเต็มเหนียงผมแล้ว เดี๋ยวต้องมาดูครับวัดเหนือก็ลงซ้อมแล้วนะครับ อันนี้ของวัด วัดกลางครับผมยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวขอชักภาพก่อนแล้วกัน โอ้โหลงหลายลำแล้วตอนนี้นะครับ ขอชักภาพก่อนนะ
เวลาแบบนี้นะ
มันมืดเออมืดมืดไงก็ถ่ายไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนี้มืดแล้วครับถ่ายไม่ค่อยได้แล้ว มา <laughs> นะครับ อ๋อครับ อ่า ก็ต้องบอกว่ามันเริ่มมืดแล้วกล้องผมก็จะถ่ายภาพลำบากนะครับ <laughs> เอาเป็นวิดีโอแล้วกันครับอ่า จ้า ไม่เห็นแล้วไม่ไม่มาหรือเปล่าวันนี้
เบิ่งบ่เป็นเบิ่งบ่ออก มาตั้งหลายเทื่อก็เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนอกนั้นไปซื้อเบิ่งเอาแล้วก็เวลาเข้าไป แก้วไปกลับบ้าน
กลับไปยังลูก ฮู้จะแม่นดื้อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขากลับขึ้นมาผมจะถ่ายภาพแล้วกันนะครับ ขาลงเนี่ยขอ ขอเก็บวิดีโอครับ ขากลับขึ้นมาแสงน่าจะเข้าแสงจะเข้าหน้าน่าจะโอเคกว่าครับ ออกมา อันนี้วัด ไตรภูมิครับ เอาเก็บภาพมาเขาซะก่อน
น้ำ
อ่าครับวัดไตรภูมิครับ
ไม้ไผ่
เก็บภาพแป๊บ น่าจะเป็น action ท้ายๆแล้วครับ มืดแล้วไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ โอ้ทีมนี้ เป็นตะอึดเสือเนาะทีมนี้เนี่ย ก็ขอเป็นวิดีโอครับ หลายลำแล้วมั้ง อันนี้ของ เขียดน้อยครับ อ่าเขียดน้อยอิสานครับ ใครนะลูก
อาบอล
อาบอลเห็นอาบอลด้วย ตัวคือตาดีแท้ลูก
อาบอลเหรอ
ใช่เหรอลูกมั่วเปล่า ใช่เหรอบอลนั่งตรงไหน <laughs> ครับตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ใกล้ทุ่มแล้วนะครับ เพราะว่ากล้องผมนี่ อ่าถ้ามืดๆมาแล้วมันถ่ายรูปไม่ได้นะครับ
มานี่มานี่
ถ่ายแต่วิดีโอแล้วกันนะครับ
เท้าหลุดลงเห็นไหม
พร้อมกันมากครับ มาครับบทกันลงมาครับ ของวัดกลางครับกับ น่าจะวัดทุ่งครับ ถ้าให้พูดนะครับก็ วัดทุ่งน่าจะ ฝึกมาโอเคกว่านะครับ ครับ แต่ ต้องมาดูครับแหม เนี่ยครับ จังหวะการพายครับ นะครับถ้าบรรยากาศการแข่งก็จะประมาณนี้ครับ มาก็ เบียดกันมาแล้วก็ต้องมาเข้า มาเข้าใต้สะพานครับ แต่ถ้า น้ำไม่ไหลลู่ในก็จะได้เปรียบหน่อยครับ เดี๋ยวน่าจะเป็น action ใกล้ๆใกล้ๆสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวดูอีกลำก็พอแล้วนะ อันนี้วัด ศรีพลเมืองครับอาจจะรอบสุดท้ายแล้วครับเพราะมืดแล้วนะ <laughs> มา ตั้งวันแรกผมก็ดูครับคนที่พายไม่ค่อยคล่องตอนนี้ก็เริ่มคล่องแล้วครับเนี่ย